สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆชมบรรยากาศนะคะ มีขนมปังมาหน่อยนึง เอามาให้น้องหง มาแล้วนะคะ เป็ดก็มานะคะ นกนางนวลไม่ต้องมา เอ้า มาได้ไงอ่ะ อ๋อ มาเป็นสายเลยค่ะ มาเร็ว มา อ่ะ เอ้า มาใกล้ๆเลยดูนี่ ไม่กลัวเลย <laughs> เออ ทำไมไม่กลัวคนเลยอ่ะ นกนี่ ดูค่ะ มาเยอะแยะเลย มาหงมา น้องหงมา นี่ลูก เอา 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 นี่เป็ดก็มา เป็ดก็มา มา มาลูก โอ้ พวกเธอนี่ มีอาหารไม่ได้เลยนะ ดูดิ บินมาใกล้ๆเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ แล้วเขาก็กลัวหงอยู่นะ <laughs> หงก็จิกเขา <laughs> น่ารัก ไม่มีอันใหญ่อ่ะ มีแต่เศษๆละ หมด หมดแล้วค่ะ <laughs> หมดแล้ว ไม่มีแล้วจ้า หมดแล้ว หมดแล้ว ไป บรรยากาศสวยงามนะคะ ไม่ได้เข้าไลฟ์สดพี่ๆเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าทำงาน ทำงานเยอะค่ะ งานเยอะมากๆเลย โอ้ย โน่นค่ะ ดูโน่น ห่านนะคะ มาเป็นสายเลยนะคะ โอ้ค่ะ ไม่มีแล้วลูกหมดแล้ว บรรยากาศสวยงามค่ะ แดดดีแต่ลม มีลมนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ รู้สึกว่าใส่เสื้อแขนสั้นรู้สึกว่าเย็นอยู่ ปั่นจักรยาน ตอนนี้นะคะ ไม่มีแล้ว หมดแล้ว ดูค่ะ ลูกห่านใหญ่เร็วมากๆเลย สามตัวตรงกลางนะคะ นี่ขึ้นมานี่แล้วค่ะ นี่ ใหญ่เร็วมากค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่เห็นไหม เฮ้ย จิกเป็ด จะทำเขาทำไมอ่ะ ดูนะ ใหญ่เร็วมากเลยค่ะ หงส์ตัวน้องก็ขึ้นมา ดูค่ะ ในน้ำเต็มเลย จับจักโตดีบ่ห่านนี่ ไปลาบพี่น้อง <laughs> เป็นลาบ เป็นลาบไปค่ะ <laughs> นี่เป็ดนี่อยู่ตรงนี้ ใหญ่เร็วมากดูค่ะ แล้วก็มีลูกมีหลานอีก บรรยากาศสวยงามนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ โอ้ดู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  ดูเขากางปีก ว้าว ตัวใหญ่มาก ไปค่ะ เราก็ไปกันดีกว่า ดูค่ะ ห่านเยอะมาก นกก็เยอะนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เมื่อกี้เขายังกินอยู่ลำทางอยู่เลย เขาเห็นให้อาหารเขาก็ เลยมานะคะ นะคะ บรรยากาศสวยงาม ดูค่ะ ลูกนะคะ สามตัว สองตัวตรงกลางแล้วก็ตัวท้ายนั่นค่ะ ใหญ่เร็วมาก อุดมสมบูรณ์ค่ะ เขาไม่กลัวคนเลย เพราะว่าไม่มีคน ตีหรือว่าตะเพิดนะคะ ทั้งนกทั้งเป็ดทั้งหงส์แต่เป็ดนี้จะกลัวๆหน่อยค่ะ ไปค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ชมบรรยากาศไป ไปด้วยกัน ที่นี่เขาเอ่อนิยมใช้จักรยานไฟฟ้ากันนะคะ เพราะว่า แต่ปั่นนะคะพี่ๆเพื่อนๆไม่ใช่ว่าไม่ปั่นนะไม่ใช่ว่าติดเครื่องแล้ว มันไปเองนะคะ ต้องใช้กำลังปั่นค่ะ ดูค่ะ เยอะมาก นี่เป็ดน้อย ดูค่ะ เยอะมาก บรรยากาศสุดยอดเลยอ่ะ ไปค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ธรรมดาแอดมานั่งตกปลาที่สะพานโน้นนะคะ วันนี้ไม่ตกค่ะ ก็กลับบ้าน ปั่นเร็วมากจักรยานนี่ ของเราไฟฟ้ายังสู้ไม่ได้นะคะทุกคน ไปทอนอาบแดด งานเยอะไม่ได้เข้าไลฟ์สดพี่ๆเพื่อนๆก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่นั่นก็ไปดูคลิปให้นะคะ ไปช้าหน่อยก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะพี่ๆเพื่อนๆ มาช้าดีกว่าไม่มา ใช่ไหมคะ กอหญ้านี่เขาก็ตัด ตัด กว้างมากเลยค่ะ ธรรมดา ถ้าเขาไม่ตัดหญ้านี่ ห่านก็จะมากินแถวนี้นะคะ เพราะว่าหญ้ามันเขียว ตอนนี้เขาตัดแล้วไม่ มันไม่มียังไม่ขึ้น เขาไปไหนไม่รู้ บรรยากาศ ท้องทะเล บรรยากาศท้องฟ้าสวยงาม น้ำไม่เยอะนะคะทุกคน น้ำน้อย น้ำตื้นมาก ดูค่ะรถตัด ดูรถค่ะ คนก็มาทะเลกันนะคะ ตรงโน้น เป็นร้านขายกาแฟขายไอติมนะคะโน่นอ่ะ แล้วก็ เดินลงไปก็จะเป็นหาดที่ถ่าย ที่ถ่ายไอ้นั่นอะถ่ายวันนั้นที่ว่าไปเดินหาดูเอ่อคณะทะเลเนาะตรงโน้นแหละค่ะ เขาไปเล่นน้ำนอนอาบแดดกันตรงโน้น เห็นไหมคะน้ำไม่มี แค่นั้นขอลงคลิปก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone for watching my clip video. Thank you so much. ลงได้ไหมเนาะ